หนึ่งแต่เนื้อเดียวเนื้อเดียวก็ต้องไปลุ้นสีอย่างนะสีที่จานไป
อ่า
มีดำมีจานดำมีจานดินสอมีจานสีน้ำเงินมีจานสีแดง
อ๋อแล้วแต่ใครจะได้อะไรไป
ใช่ ก็ไปลุ้นเอา
นะครับ ไปดูเอาเอง
ใช่ไปลุ้นเอา
นะอันนี้เนื้อกะลาเนื้อกะลานี่ต่างจากเนื้
ไม้งิ้วดำ
อไม้งิ้วดำนะเพราะว่าถ้ากะลาดำเนี่ยมันจะด้านหน่อย
ใช่ ใช่กระดาดำมันจะดำผมก็ลาอยู่อาจารย์แต่ถ้าได้กะลาตกน้ำมันเนี่ยมันจะสวยแต่ใช่แต่ด้วยมันเราทำพระเนี่ยมันหายาก
เออ ออกมันจะเงา อื
มันหายากแล้วถ้าได้กะลาตกน้ำมันมาทำเนี่ยมันจะฉ่ำเนื้อจะฉ่ำดีจะสวยแต่ถ้างิ้วดำเนี่ยมันจะมีความมันของไม้ของมัน
ม อ่า อ่า อื
มันจะขึ้นเงาสวย
ม อืมนะอันนี้ก็นะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างมาตรฐานเหมือนกันนะ
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐานอันนี้
พิมพ์มาตรฐานองค์ก็มาตรฐาน
อ๋ออันนี้ก็นะใส่ได้หมดเลย
ได้หมด
นะพวกผู้หญิงผู้ชายหรือนะคุณหญิงคุณนายอะไรเนี่ยนะเลี่ยมทองสวยเลยนะ
ได้ เรื่องกำลังสวยเลยสวยมาก
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่านะมาตรฐานใส่ได้ทุกสถานะ
ใช่ใช่
นะทุกสถานะยากดีมีจนที่ใส่ได้หมดอ่ะ
ได้เพราะราคาก็ไม่แพงโยมอาจารย์เราออกให้ร่วมบุญกฐินกัน
อืม อ่า ไม่สูงนี่
ไม่สูงไม่สูง
นะอย่างเนื้อพิเศษนั่นน่ะนะรายการที่หนึ่งอ่ะ1,999มีแค่ 49องค์เอง
ครับ ใช่ตะกรุดทองคำด้วย
เออแล้วอันนี้ก็นะ100องค์องค์ละ499
ครับ
รายการที่สองนะฮะ
ครับ
รายการที่สามเนี่ย นะ เขียวเหนียวซับเนี่ย100องค์องค์ละ239
ใช่
นะนอกนั้น239หมด239หมด
ใช่ใช่
แล้วก็มีเนื้อผงกะลาเนี่ย199
โอ้ถูกมาก <laughs> ถูกที่สุด
โอ้โห ถูกมากเลย นะถูกมากเลยก็เท่ากับว่าได้ของดีไปบูชา
ใช่ ใช่
แล้วความสำคัญได้บุญด้วย
แล้วก็ได้บุญด้วยใช่เพราะหนึ่งบุญกฐินในหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเป็นบุญใหญ่ในพุทธกาลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเป็นบุญใหญ่
อืม อืม อืม
กาลละหนึ่งครั้ง
อ๋อ
ที่เราจะต้องทำ
กฐินนี่ปีหนึ่งจะทำมากกว่าหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้ต้องหนึ่งครั้ง
อ่า
ได้บัญญัติไว้แล้วแค่หนึ่งเดือนในหลังจากออกพรรษา
ก็ทุกวัดก็รอ
ใช่
นะเพราะว่าพอได้เงินบุญกฐินก็เอาไป
บูรณะ
บูรณะเสนาสนะอืม
บูรณะใช่อย่างเนี้ยเราไม่สามารถเพราะว่าคนเนี่ยมีงบน้อยงบมากอ่ะบางคนเรา
อืม
อยากจะทำบุญกฐินแต่ก็ไม่รู้จะทำบุญเท่าไหร่
ครับ อ่า
ไม่มากน้อยก็กลัวเขาว่าเขาว่าเขาโน่นเขานี่เราก็
โอ้ใช่ใช่
ทำเอาตัวนี้มาเป็นให้ร่วมมาแม้จะเล็กน้อยก็ได้ร่วมบุญกฐิน
ใช่ อ่า อ่า
สะสมไว้เป็นบุญเป็นเสบียงไว้
อ่าใครมีกำลังเท่าไหร่ 199 อ้าวได้วัตถุมงคลไปด้วยเพราะบางคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้
ใช่ไหม ใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่
พระอาจารย์คือเอ๊ะ น่าเกลียดไหมทำบุญ
ใช่ใช่ใช่
ที่บอกเอ๊ะทำบุญอย่างนี้นะน่าเกลียดไหม 50 บาท 100 อะไรเงี้ย
จะทำ ร้อยหนึ่งนะใช่น่าเกลียดไหมแต่จริงๆมันไม่น่าเกลียดมันเป็นบุญที่เราต้องสะสมไว้
เออ เออ
มากน้อยถือให้เราได้ทำไว้
เออ
ชาตินี้เราถือว่าเราได้มีบุญได้มาทำสะสมไว้เพื่อเอาไปเป็นเสบียงชาติหน้าดีกว่า
อ่า